สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนเนาะครับเนาะ เมื่อวานจุดธูปไปแล้วก็มาแยกตัวเลขออก ได้736นะครับเนาะ <coughs> แล้วผมให้ไป36 73กับ76นะครับเนาะ ผลฉลากออกมาเมื่อวาน3ตัวก็คือ883นะครับเนาะลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ883 2ตัวก็คือ83นะครับเนาะผมให้มา73บ่เข้าเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่เข้า แต่ว่าเลข3มาเนาะครับเนาะพี่น้อง แต่ไปเข้าเลขวิ่งครับ เลขวิ่งผมให้ไปก็คือ3กับ7เนาะครับเนาะ7บ่เข้าครับพี่น้อง เห็นหงอยู่บ่เหรอ3เข้านะครับเนาะเลข3เข้าเดี๋ยวผมเขียนให้มันชัดๆก่อน มันมัวเป็นมัว3 7เนาะครับเนาะที่ผมให้ไปเมื่อวานนี่ วิ่ง นะครับ สายวิ่งสายวิ่งเข่าเด้อครับเริ่มเมื่อวานนี่เด้อเลข3เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งไอ แนวทางตัวเลขฮานอยเนาะครับเนาะแนวทางตัวเลขฮานอย เดี๋ยวผมจะไปจุดธูป นี่ครับ ไปจุดธูป ดอกนี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจุดธูปแป๊บหนึ่งแล้วเราจะมาจับแยกตัวเลขกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม นี่เนาะครับเนาะเดี๋ยวจุดอยู่หน้าโรงงานเลยครับ ขออยู่หน้าโรงงานเลยตัวเลขนี่ มืดฝนกำลังมาอีกแล้วครับเดี๋ยวเฝ้าจุด เฝ้าไปเดี๋ยวฝนมาก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นเลขยังอยู่บ่ครับ ตรง หัวมุมธูปนะครับเนาะน่าสิเป็นเลข6ครับ <laughs> เพราะไม่จุดออกมาสิเป็น26ซะบ่ ไปรับชมกันต่อเลยครับ26เอครับเดี๋ยวไปจับแยกครับ จุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาจับแยก ว่าเป็นตัวใดนะครับผมจุดได้มาเมื่อกี้260นะครับเนาะ260ครับพี่น้องอันนี้คือตัวเลข3ตัวนะครับเนาะ จับแยกครับบัดนี้ จะเขียนบ่งได้ถึงจังชัดนะ จับแยก จับแยกนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ล่ะครับ <coughs> จับแยกนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็น 26ครับ60ครับ แล้วก็20มีสำนีเนาะครับเนาะ26 60แล้วก็20ผมแยกออกมาจาก3ตัวนี้ส่วนพี่น้อง ท่านใด สิไปกลับไปปีนเอาก็ได้เลยครับเด้ออย่าลืมนะครับเด้อเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกัน ใส่เข้าไปกับเป็น29นะครับเนาะ กับ90ลายผูดสะพง โบราณเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เลขวิ่งครับ เลขวิ่ง เมื่อนี้ผมให้ วิ่งเป็น2กับ6เนาะครับเนาะ สำนี้ นี่ เลขวิ่ง2กับ6ส่วนตัวนี้คือจับเป็น2ตัวนะครับเนาะ จับเป็น2ตัว2 6 6 0 2 0เลข6กับเลข9ตัวเดียวกัน2 9 9 0เนาะครับเนาะประมาณนี้เด้อครับเด้อ ส่วน3ตัวเนาะครับเนาะ3ตัวก็จะเป็นตัวนี้ เนาะครับเนาะอันนี้2ตัวเนาะครับเนาะ อันนี้เป็น แนวทาง นะครับ ฮานอย ประจำวันที่ 22 ครับ 3 ครับ 65นะครับ มี1 2 3 4 5ตัวครับโอเคส่วนเลขวิ่งเด้อครับเด้อเลขวิ่งก็เป็นเลข2กับเลข6นะครับเด้อเลข2กับเลข6จับแยกออกมาได้แล้วประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคครับ ก็ส่วนมากก็จะจุดเป็นตัวเลขแล้วก็หาแนวทางมาให้เพื่อนๆเท่านั้นนะครับน้องพี่น้องเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้กับส.นาโน Channel นะครับเนาะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ย้ำเด้อครับเด้อย้ำเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นทางช่องส.นาโน Channel ไม่ได้แนะนำให้ท่านผู้ชมเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับดูพี่น้องเด้อ โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ